เอาเครือข่ายนะครับนิรโทษกรรมประชาชนนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่สำคัญสำหรับประเด็นการนิรโทษกรรมนะครับ ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่จะมีการ เป็นอีกวันหนึ่งที่จะมีการลงมติรับรายงานการศึกษาจากคณะกรรมาธิการครับผม วันนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยก็เป็นตัวแทนนะครับ มายื่นหนังสือนะครับ แล้วก็ตั้งใจเนี่ยมาเป็นกำลังใจให้กับประธานสภานะครับคณะกรรมาธิการนะครับ แล้วก็ขอให้รับรายงานผลการศึกษาของคณะกรรมาธิการนิรโทษกรรมนะครับ แล้วก็ขอให้การนิรโทษกรรมเนี่ยเริ่มเดินหน้าโดยเร็วนะครับ เพราะว่าความยุติธรรมที่ล่าช้านะครับ คือ ความไม่ยุติธรรมนะครับหรือความอยุติธรรมนะครับโดยวันนี้เนี่ยเราก็มีตัวแทน 4 คนนะครับ มาร่วมพูดเกี่ยวกับประเด็นในวันนี้ด้วยนะครับ ท่านแรกครับขอเชิญ คุณณัฐกรนิธิจรูญเดชนะครับ จาก Amnesty ประเทศไทยครับผม
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมณัฐกร นิธิจรูญเดชนะครับจากองค์กร Amnesty International ไทยนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในเครือข่ายนิรโทษกรรมประชาชนที่เรา รวมกลุ่มกันกับภาคประชาชนและก็ มากกว่า 23 องค์กรนะครับและก็ทุกท่านจำได้นะครับร่างนิรโทษกรรมประชาชนของเรานะครับได้รับการเข้าชื่อจากประชาชนนะครับมากกว่า 35,000 กว่ารายชื่อด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะขอเริ่ม การแถลงการคร่าวๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับการที่ประเทศไทยนะครับได้เข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกคณะมนตรีด้าน สิทธิมนุษยชนนะครับของสหประชาชาตินะครับว่าการที่ไทยได้เป็นหนึ่งในคณะกรรมการ HRC เนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรแล้วก็การที่เรามาเรียกร้องกันในวันนี้นะครับให้รวมมาตรา 112 คดีที่เกิดจากมาตรา 112 เข้าสู่การพิจารณานิรโทษกรรมประชาชนหรือถ้าพูดง่ายคือรับร่างนิรโทษกรรมประชาชนของเราอะครับมันจะส่งผลดีต่อการที่ไทยเป็นหนึ่งในสมาชิก HRC และภาพลักษณ์ต่อสายตาโลกได้อย่างไรนะครับอย่างที่ทุกท่านทราบนะครับว่าประเทศไทยเรานะครับได้เข้าเป็นหนึ่งในสมาชิกคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติหรือ HRC นะครับซึ่งกำหนดหน้าที่นะครับให้ประเทศไทยนะครับต้องรักษามาตรฐานการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนทั้งในประเทศและระหว่างประเทศด้วยนะครับโดยประเทศไทยนะครับเมื่อวันที่ 4 กันยายนที่ผ่านมานะครับกระทรวงการต่างประเทศนำโดยคุณพิมสุดาชัยนามนะครับที่เป็นอธิบดีกรมองค์การระหว่างประเทศเนี่ยได้แถลงถึงคำมั่นสัญญานะครับที่ประเทศไทยได้ให้ไว้นะครับตอนหาเสียงรณรงค์ให้เขาโหวตประเทศไทยเราเป็นหนึ่งใน HRC อะครับซึ่งประเทศไทยเนี่ยก็ได้พูดถึงคำมั่นสัญญานะครับว่าประเทศไทยจะดำเนินการร่วมกับทุกภาคส่วนนะครับเพื่อส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิมนุษยชนให้ดียิ่งขึ้น ทั้งสิทธิทางการเมือง สิทธิพลเรือน และสิทธิทางเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมนะครับ นอกจากนี้นะครับไทยยังได้ให้คำมั่นสัญญาอีกนะครับว่าจะดำเนินการนะครับทุกมาตรการเลยเพื่อส่งเสริมความเสมอภาค ความเท่าเทียม และความยุติธรรมทางสังคม และยังได้ตอบคำถามนะครับจากภาคประชาชนในวันนั้นนะครับ ซึ่งในงานวันนั้นเนี่ยทุกคนได้พูดถึงความ ไม่ได้สัดส่วนของการใช้ มาตรา112ด้วยซึ่งถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในสายตาระหว่างประเทศด้วยนะครับ ครั้งนี้นะครับการที่เรามาในวันนี้เนี่ย นอกจากที่เราจะติดตามถึง การที่เรียกร้องให้รวมคดีจากมาตรา112หรือพูดง่ายคือรับร่างนิรโทษกรรมประชาชนของเราเนี่ยไทยยังมีพันธกรณีต่างๆนะครับ นอกจากการที่เป็นสมาชิก HRC ด้วยนะครับ ขออนุญาต recap นะครับ ไม่ว่าจะเป็น สนธิสัญญานะครับในที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการ ทบทวนนะครับจากการสิทธิมนุษยชนตามกลไก UPR นะครับหรือ Universal Periodic Review นะครับรวมถึงที่การเนี่ยประเทศไทยยังคงเป็นหนึ่งใน รัฐสมาชิกหรือรัฐภาคีนะครับในอนุสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองด้วยนะครับ ซึ่งจะสอดคล้องกับคำมั่นสัญญาที่ไทยได้ให้ไว้ที่ผมได้กล่าวไว้เบื้องต้นแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับโดยสรุปนะครับ การที่เรานะครับสามารถหรือการที่สภาวันนี้ครับที่กำลังจะพิจารณา เรื่องของ รายงานกมธ.ครับว่าการที่เรารวมมาตรา112หรือรับร่างนิรโทษกรรมประชาชนเนี่ยเพื่อยุตินะครับการดำเนินคดีทางการเมืองต่อประชาชนนะครับ ที่สืบเนื่องจากการชุมนุมและความขัดแย้งทางการเมืองที่ผ่านมานะครับ โดยร่างของเรานะครับ ไม่แบ่งสีไม่แบ่งฝ่ายนะครับ จะช่วยยืนยันให้เห็นว่าประเทศไทยเรานะครับ จะยึดมั่นในพันธกรณีเหล่านี้นะครับ และจะช่วยให้ประเทศไทยรักษาสถานะ สมาชิก HRC หรือสถานะของสมาชิกคณะมนตรีด้านสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาตินะครับ รวมถึงแสดงความจริงใจนะครับ ในการส่งเสริมเสรีภาพ และสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกของประเทศไทยเรานะครับ และการปกป้องสิทธิมนุษยชนอย่างครอบคลุมรอบด้านนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ ผมจึงเรียกร้องนะครับ ไปสู่สภาอันทรงเกียรติแห่งนี้นะครับ ว่าให้พิจารณามิติตรงนี้ด้วยและรวมคดีที่เกิดจากมาตรา112นะครับ หรือรับร่างนิรโทษกรรมประชาชนของพวกเราครับขอบคุณมากครับ
ครับก็ถือว่าเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากกฎหมายมาตรา 112 นะครับ ผมอยากจะเรียนย้ำให้เห็นว่า คนที่โดนกล่าวหาหรือถูกดำเนินคดีตามมาตรา 112 มันเป็นผลสืบเนื่อง มาจากการต่อต้านการรัฐประหารในปี 2549 นะครับเป็นผลสืบเนื่องจากการต่อสู้เพื่อปกป้องพรรคการเมือง ไม่ให้ถูก รัฐบาลเผด็จการเนี่ยยุบพรรคหรืออะไรทั้งหลายทั้งปวง รวมไปถึงการเรียกร้องให้มีการเลือกตั้ง ในระบอบประชาธิปไตยด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ พวกผมในฐานะที่เป็นประชาชนออกมาต่อต้านการรัฐประหารออกมาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองและถูกกล่าวหาเนี่ย จึงอยากจะเรียนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกพรรคการเมืองให้รับทราบนะครับว่า ถ้าไม่มีพวกเขาเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นคุณอานนท์นำภาคุณโสภณสุรฤทธิ์ธรรมรงค์ คุณหลายๆคนที่ถูกจองจำอยู่ในเรือนจำขณะนี้นะฮะเราจะไม่มีการเลือกตั้งถึง2 ครั้งหลังการรัฐประหารปี 49 นะครับประเทศไทยจะตกอยู่ภายใต้การปกครองเผด็จการ จะไม่มีสสพรรคประชาชนไม่มีสสพรรค เพื่อไทยหรือทุกพรรคการเมืองนะครับ แต่การที่พวกเขาเหล่านั้นถูกจองจำต้องถูกดำเนินคดีเช่นนี้นะจึงเป็นโอกาสอันดีที่พรรคการเมืองจะคืนความเป็นธรรมโดยการนิรโทษกรรม ไม่ยกเว้นคดีใด นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคดี112นั้นปัจจุบันมีถึง280 คนด้วยกันที่ถูกกล่าวหาแล้วก็อยู่ในสภาพที่ ต้องถูกจองจำไปแล้ว ถึง42 คนด้วยกันนะครับวันนี้มาเพื่อขอให้สภาผู้แทนราษฎร ผ่าน รับรองร่างหรือผลการศึกษาของกรรมาธิการนิรโทษกรรมที่มีคุณชูศักดิ์ ศิรินิลเป็นประธานนะครับ กรรมาธิการชุดนี้มีทุกพรรคการเมืองเป็นองค์ประกอบอยู่แล้วนะครับดังนั้นไม่มีเหตุผลใดๆที่ท่านจะคว่ำ ผลการศึกษาหรือไม่เห็นด้วยหรือไม่ผ่านผลการศึกษานี้เพราะว่าทุกพรรคการเมืองอยู่ในนี้อยู่แล้วมีเสียงโหวตที่เป็นข้อสังเกตการของผลการศึกษานี้ ไม่มีเหตุผลใดๆที่จะไม่รับ ผลการศึกษานี้นะครับเพราะว่าใช้เวลาไปแล้ว6 เดือน นะครับมีการประชุมหารือจัดทำความคิดเห็นจากหลายฝ่ายไปแล้ว ดังนั้นจึงขอให้มีความกล้าหาญอย่าได้ตกอยู่ภายใต้อิทธิพล ที่ชี้นำหรือชักนำนะครับผลการศึกษานี้มีคุณชูศักดิ์ ศิรินิลเป็น ประธานพรรคเพื่อไทยจึงต้อง ลงมติเห็นชอบ และก็ทุกพรรคการเมืองด้วยนะครับเพื่อจะรักษาระบบรัฐสภาและก็กระบวนการนิติบัญญัติเอาไว้นะครับ การที่ผ่านแล้วก็นำไปสู่การนิรโทษกรรมนักโทษการเมืองทั้งหมดจะยุติความขัดแย้งในสังคมไทยได้นะครับแล้วก็จะทำให้ประเทศไทยเดินหน้าต่อไปความยุติธรรมเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องตากใบหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่สำคัญที่เป็นความหมายของสิทธิเสรีภาพและประชาธิปไตยนะครับถ้าละเลยการนิรโทษกรรมนะครับ แล้วก็ทิ้งให้ใครอยู่ข้างหลังถูกจองจำสูญเสียอิสรภาพประเทศไทยก็เป็นประเทศที่ไม่มีเสรีภาพ
เข้
นอกจากบุคคลทั่วไป แล้วยังมีคนที่เห็นต่างทางการเมือง ไม่ว่าจะเป็นแกนนำนักศึกษา หรือประชาชนคนธรรมดาก็โดนมาตรา112 จึงเป็นคดีทางการเมืองมิใช่อย่างที่บางพรรคการเมืองต่อต้านและบอกว่าไม่ใช่คดีทางการเมือง การนิรโทษกรรมเป็นประโยชน์กับทุกคน ถ้าทุกคนที่ได้ติดตามแม่เกตจะทราบว่าทุกเดือนแม่ทำกิจกรรมเยี่ยมเพื่อนในเรือนจำนอกจากเยี่ยมเกตแล้วแม่ยังเยี่ยมผู้ต้องขังคนอื่นในคดีทางการเมืองด้วย มันไม่ใช่มีผลแค่เกตลูกของแม่ แต่มันมีผลต่อประชาชนที่ได้รับผลกระทบทุกคน คืนลูก คืนพ่อ คืนแม่ คืนภรรยากลับสู่สังคม กลับสู่ครอบครัวของพวกเขาเถอะค่ะ บางคนมีอนาคตอีกไกล บางคนเป็นเสาหลักของครอบครัวของบ้าน ไม่มีความผิดไหนบัญญัติไว้นะคะว่านักโทษทางความคิดจะเป็นภัยมั่นคงร้ายแรง นับวันดิฉันต้องเยี่ยมผู้ต้องขังทางการเมืองมากขึ้นเรื่อยๆ ดิฉันอยากให้รัฐบาลผู้ได้เก้าอี้คณะมนตรีสิทธิมนุษยชนหันมามองประเทศตัวเองที่มีการละเมิดสิทธิเสรีภาพของนักเคลื่อนไหวและประชาชนคนธรรมดาด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็วันนี้เรามายื่นหนังสือถึง2หน่วยงานด้วยกันนะคะ ก็คือประธานสภากับคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษาแนวทางการตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมนะคะ แล้วก็เนื่องจาก ในวันนี้เนี่ยคาดว่าจะมีการลงมติเกี่ยวกับรายงานการศึกษาของคณะกรรมาธิการ ศึกษา เรื่องการนิรโทษกรรมนะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยปัจจุบัน ในสภามีร่างที่มีหลักการและเหตุผลเกี่ยวกับเรื่องนิรโทษกรรมเนี่ยรวม4ฉบับด้วยกันซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมประชาชนนะคะ วันนี้เครือข่ายนิรโทษกรรมเนี่ยต้องการมาให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนประธานสภาคณะกรรมาธิการวิสามัญนิรโทษกรรมนะคะแล้วก็สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรด้วยนะคะที่ ร่วมกันทำหน้าที่ในการผลักดันให้เกิดการนิรโทษกรรมนะคะแล้วก็มีประเด็นชี้แจงนะคะต่อประธานสภาและสมาชิกและคณะกรรมาธิการดังต่อไปนี้นะคะ ข้อแรกนะคะจากข้อมูลของศูนย์ทนายความตั้งแต่กรกฎาคมปี 2563 เนี่ยพบว่ามีคนที่ถูกดำเนินคดีทางการเมืองเนี่ยอย่างน้อย 1,960 คนค่ะ ปัจจุบัน เรามีผู้ต้องขังคดีทางการเมืองซึ่งเกิดตั้งแต่ปี 63 ไปต้นมาเนี่ยทั้งหมด 37 คนด้วยกันนะคะ 37 คนเนี่ยความจริงแล้วเป็นผู้ต้องขังที่อยู่ระหว่างพิจารณาเนี่ย 22 คน แต่ถ้าดูว่า 37 คนเนี่ยคดีอะไรบ้างคดีฐานความผิดที่ทำให้คนถูกขังมากที่สุดถึง 25 ใน 37 คนคือคดีมาตรา 112 นะคะ ทั้งนี้ยังไม่นับว่ามาตรา 112 เนี่ยเป็นเหตุให้เกิดผู้ลี้ภัยที่เป็นคนไทยไปยังต่างประเทศนะคะ แล้วก็ คดีทางการเมืองตั้งแต่ปี 63 เนี่ยกว่าครึ่งยังอยู่ในระหว่างการดำเนินคดีนะคะ แปลว่าอะไร แปลว่าเราจะมีผู้ต้องขังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และผู้ต้องขังส่วนมากจะมาจากคดีมาตรา 112 ค่ะ ข้อ 2 นะคะเครือข่ายนิรโทษกรรมต้องขอบคุณประธานสภาคณะกรรมาธิการวิสามัญนะคะที่ได้แต่งตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมาศึกษาแนวทางการตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมนะคะ แล้วก็ มีการนำเสนอรายงานนะคะ และแต่ว่าอย่างไรก็ตามรายงานในวันนี้นะคะ รายงานในวันนี้จะเป็นเพียงความคิดเห็นของคณะกรรมาธิการวิสามัญนะคะ ยังไม่ได้มีสถานะผูกพันใด ๆ ในทางกฎหมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ไม่ใช่จุดตัดว่าจะรวมหรือไม่รวมคดีมาตรา 112 นะคะ ซึ่งต่างจากกระบวนการ ผ่านการพิจารณาร่างกฎหมาย ซึ่งจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ประเด็นที่ 3 นะคะ คดีมาตรา 112 เป็นทั้งกฎหมายอาญานะคะ เป็นทั้งกฎหมายความมั่นคงนะคะ และก็เป็นคดีการเมืองด้วยนะคะ ประเทศไทยเนี่ยเคยนิรโทษกรรมคดีมาตรา 112 มาแล้ว